สวัสดี Vogue Thailand ค่ะ พราวนะคะ ก็ Vogue in Closet วันนี้เนี่ย พราวก็จะมาให้ดูของ ห้า ชิ้นที่พราวชอบค่ะ ก็เริ่มแรกเลย นี่ค่ะ ชิ้นนี้เราได้มาจาก Chanel เป็นของขวัญจาก Chanel นะคะ ก็คือน่ารักมาก เป็นแว่นแบบมีสายสร้อยให้ด้วย นี่ คืออันเนี้ยตอนแรกเราคิดว่ามันใส่ยากนะ แต่พอไปไปมาๆคือใส่บ่อยเลย แล้วก็มันเข้าได้กับหลายลุคมาก เช่นลุคนี้ก็ได้นะคะ ก็เลยอ่ะ อันนี้คือชิ้นแรกที่เป็นชิ้นโปรดของเรา ต่อไปนี่ค่ะ เพิ่งได้มาเลยยังไม่ได้มีโอกาสได้ใส่ แต่เราคิดว่าเราเนี่ยวันสองวันนี้เราต้องได้ใส่แน่นอน นี่ค่ะ เสื้อจาก Dry Clean Only นะคะ เป็น Limited Edition เขียนว่า Stay safe stay well แล้วก็ stay home ค่ะ คือนี่น่ารักมาก จาก Dry Clean Only นะคะ นี่เป็นมิกกี้เมาส์ด้วยเราชอบมิกกี้เมาส์มาก ต่อไปเป็นชิ้นนี้เลยค่ะ ชิ้นนี้เป็นที่คาดผม อยู่ดีๆก็อินที่คาดผม ก็คือโชคดีมาก อันเนี้ยได้มาจากที่ที่ Pop Up Pop Up Prada ที่ Emporium นะคะ วันสุดท้ายก่อนที่ห้างจะปิด เราก็ได้นี้มาแล้วเพิ่งรู้ว่า เอ้ย มันมีประโยชน์ในวันที่แบบ เราขี้เกียจทำผม วันที่เราอยากเก็บหน้าม้า นี่ อยู่บ้านก็รัดผมค่ะ อย่างนี้เลย โอเคเลย ก็คืออยู่บ้านก็ดูดีได้ เก็บหน้าม้าเอา นี่ นี่คือ เราเพิ่งแบบ เฮ้ย มันมีประโยชน์นะที่คาดผมเนี่ย โอเค ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นอันนี้เป็นกระเป๋าที่เราใช้บ่อยมากช่วงนี้ค่ะ เป็น Loewe Balloon Bag นะคะ คือถือว่าแบบเป็น it bag ใบใหม่ของ Loewe เลย เรารู้สึกว่ามัน มันสะดวกนะ มันเขาเรียกว่ามัน match ง่ายกับชุด มันดูเป็น everyday ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้อะไรเงี้ย ดูเล่นๆแบบแต่สวยค่ะ นี่ ก็ถือไปมากสุดได้แค่ซูเปอร์นะคะตอนนี้ ก็มีอีกสิ่งหนึ่ง อันนี้ก็คืออีกชิ้นค่ะ เป็นชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่ห้ายัง ชิ้นที่ห้าแล้ว อันนี้ ถุงผ้า เขาเรียกว่าอะไรดี เป็นเหมือนแบบ เวลาเราไปช้อปปิ้งอ่ะ ก็คือเป็นถุงที่ไว้ใส่แทนถุงพลาสติก แต่ว่าอันนี้ค่ะคือลาย Lady and the Tramp ซึ่งเป็นตัวการ์ตูนที่พาวชอบมาก ก็เลยชอบอันนี้เป็นพิเศษ นี่เดี๋ยวพาวแกะให้ดู นี่ อย่างนี้ คือแกะออกมานะคะ ก็จะ นี่ น่ารักมากมันมีสองด้านนะคะ นี่เราก็เลยพกตลอดเลย เพราะมันก็พอพับมันก็เล็กมันก็สะดวก แล้วก็จะได้เป็นการแบบลดใช้ถุงพลาสติกด้วย ก็เป็นประมาณนี้ ห้าชิ้นของพราวนะคะ นี่ค่ะ ก็บางชิ้นก็จำเป็นในช่วงนี้นะ อันนี้ก็จะดีมากถ้าเราได้ใส่อยู่บ้านสบาย ประมาณนี้ค่ะ